สวัสดีกันทุกท่านวันนี้ก็จะมาเล่น Wrestle Jump อย่างที่บอกเอาไว้ในเอ่อ Happy Wheel เนาะซึ่ง Wrestle Jump โหลดโหลดเกมนี้มานานแล้วซึ่งโอ๊ยนะขอย้ายคอมแป๊บ เออ เออ ก็ Wrestle Jump เป็นเกมสนุกมั้งนะ เดี๋ยวก็จะมาเล่นกันเลย ซึ่งเราจะมาเล่นคนเดียว โอ้อิงใครเรามาเล่นคนเดียวเนาะนอกจาก เออ นี่ว่า อันนี้ซื้อ อันนี้ซื้อเกม โอ๊ย อืม นั่นไง อันนี้ซื้อเกมมานานแล้ว แต่ว่าเพิ่งอยากจะมา cast แต่ตอนนี้ไม่รู้จะ cast เกมไหนก็เลย หาเกมที่ เออ โอ๊ย ที่เขาแบบ basic เล่นกันเนาะ โอเค ตอนนี้ก็ต้องมาจดจ่อกับเกมกันก่อนเลย no ดูกันว่าใครจะชนะ อืม no no <laughs> โดน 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 โอ้ not โอ้โดนเองอีกแม่ ตอนนี้หลังจากที่ไปดูคลิปใน YouTube มาก็มี ยี่สิบสี่ Subscribe โอ้ ขอบคุณมากเลย ยี่สิบสี่ Subscribe อ่ะ ขอบคุณอีกหนึ่ง Subscribe ที่เพิ่งมา น่าจะมาเมื่อกี้เลย เนาะ ขอบคุณมาก โอ้ โอ้ย โอ้ เออ เล่นในคอมจะสนุกกว่านี้ไหมเนี่ย ไม่รู้ดิ อันนี้ก็อัดในคอมเหมือนเดิมหลังจากที่ลงคลิปเสร็จก็เลยมาเล่นอีกรอบหนึ่ง มาเล่น Wrestle Jump น่าจะวันนี้มีคนอยู่ในห้อง ก็ถือว่าเป็นวันดีจริงๆ ตอนนี้อยากเล่นเกมอะไร cast เกมอะไรบอกเลยบอกเลย แต่บอกบอกได้เลยใต้คลิป ตอนนี้ เออรับฟังทุกคอมเมนต์เลยว่าให้เล่น cast เกมอะไร ยกเว้น เพื่อนสั่งไม่ให้ไม่ให้เพื่อนสั่ง เพื่อนเราชอบติดตามเราแล้วก็ แล้วก็ชอบมา โอ๊ย โอ๊ย มันค้างอีกแล้วเสียงเหนื่อยอีกแล้วนะจ๊ะทุกท่าน เออ ต่อไปเอาเป็น Minecraft Hunger Game เนาะ Minecraft Hunger Game นะจ๊ะ หรือว่าเอา Terraria ก็ได้นะ เดี๋ยว เอ้ย คลิปหน้า Terraria ก็ได้ Terraria ก็ได้ แล้วแต่เลย เดี๋ยวให้โหวตกันมาว่าจะเอาแบบไหน เอาเป็น Terraria หรือว่า Minecraft Hunger Game Terraria เอิ่ม จนกว่าเราจะเบื่อ ถ้า Hunger Game ร้อย part นะจ๊ะ ไอ้เก้าสิบเก้า part ดีกว่าเลขสวยดี <laughs> โอ้ย โอ้ โอ้ย ชาตินี้จะชนะ เอิ่ม ไอ้ดำไหมเนี่ย ไอ้ดำมันมีเนาะ เราก็ไม่เบาเหมือนกันนะนี่ หืม นี่ชอบห้องนี้มากเลย มังกี้โบอะไรเนี่ย มังกี้โบ ในคอมจะสนุกกว่า เดี๋ยวทัดต่อไปขอเล่นในเกมในคอมแล้วกัน Alligator เอ่อ ตัวที่เรารู้จักกันดีนะ Alligator ตัวที่ เอิ่ม เอ้ยโดนนะ มาแล้วต้องโดน เออ alligator ที่มันเอิมเป็นตัวที่มันท้ายของเราถูก จะมาเล่นในเปิด พักหน้า no เกมนี้มันโดนโกงๆแล้วบางทีมันก็โดน เออ ไอ้ดำๆมันก็โดน พื้นแล้วแต่มันไม่ยอมชนะ อืม โดน อืม อืม ตอนนี้อยาก cast เกมทุกเกมเลย แต่เพียง <coughs> โทษที ต้องไอหนึ่งวันนี้เสียงมันแหบๆแบบ คลิปที่แล้วยังไม่แหบเลย คืนนี้วันเดียวกัน นะ ที่เดียวกันด้วย โอ๊ย <coughs> ขอโทษทุกท่าน <coughs> อยากเปิดกล้องเหมือนกัน อยากให้สอนเปิดกล้องก็ได้แต่ว่า เนื่องจากการเปิดกล้องยากมากๆเลยนะ ต้อง เอิ่ม เดี๋ยวจะสอนได้ เดี๋ยวสามสิบ subscribe ค่อยสอนนะ ซึ่งยากมากๆเลย เนื่องจาก มันต้องตัดตอนนู้นตัดตอนนี้ โอ้โหยัง มันลำบากยิ่งกว่า นั่งทำเอิ่ม intro outro อีก เนาะ เลขศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอิ่ม เลขอะไรไม่รู้เนาะ คราวนี้สักประมาณสิบนาที เออ ใกล้ๆสิบนาทีแล้วค่อยนั่นละกัน เพราะวันนี้ มา cast ในคอม ใครรู้ว่าคอมมันจะ cast แล้วมันจะไม่ค้างแบบ โปรแกรมโชว์ พรุ่งนี้ เออ ในคลิปมันบอกว่า เออ จะ cast ทุกๆเสาร์อาทิตย์เนาะ ลงทุกๆเสาร์อาทิตย์ แต่จริงแล้ว อยาก cast ทุกวันเลย cast ทุกวัน ซึ่งอาจจะเสียงเบาไปนิดนึง เนื่องจาก ไม่รู้ทำไม เสียงเบาอ่ะ อาจจะมีคนมาบอกว่าเสียงเบาไปแล้วก็ นะ เสียงเบา โอ้จะแพ้มันอยู่แล้วเนี่ย โอซ่า โอ้ย โอ้ ลดไปแค่นิดเดียวเองต้องการชนะมัน ไอ้นี่ เมื่อกี้มันกินของเราไปตั้งเก้าร้อยเนี่ย โอ้โห น้องกลางแค้น โอ้โห โดนเอง โอ้จะตายแล้วไม่ตายซิ เสียงสูง โอ้ย จะตายกันแล้วนี่ <laughs> จะตายกันแล้ว จะตายกันแล้ว ช่วยก่อนซิ เอ่อ ตายแล้ว โอ้ no โอ้เราก็จะตายอยู่แล้วนี่นะ มันเลือดอยู่หกสิบสอง ส่วนมัน มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ ต้องมีความหวัง โอ้ ไม่ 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 ไม่มีความหวังแล้ว โธ่ อะไรกันน่ะ เรา เออ เราตั้งค่าเราก็จะเป็น เป็น N โอเค มันเล่นกัน อันนี้เก็บคะแนน no โอ้แบบตอนนี้ขึ้นนำไปแบบชัดๆเลยทุกท่าน ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงมันจะเบาหรือดังเนาะ อืมเออมาอีกแล้ว ไอ้ ไอ้ นี้ โอ๊ย คะแนนเรานำมันอยู่สองคะแนน โอ๊ย พอพูดแล้วมันนั่นเลยละ โอ๊ย เท่ากันพอดีเลย ทุกท่าน อยากให้แคทไหมครับจริงไหม ไม่แน่ใจ เวลาลงคลิปนานมากเลย ประมาณ ไอคลิป เอ่ม ไอคลิปสิบนาที เออ ไม่ใช่ ไม่ครับ หนึ่งวันมั้ง ไม่ครับ หนึ่งวัน แล้วก็ เอ่ม ไอ ไอเขาเรียกว่าอะไรวะ Happy Wheel ชั่วโมงหนึ่ง โอ้ย ใครจะชนะ น้าวซ่า มาถึงไกลถึงขนาดนี้ก็ต้องชนะสินะ โอ้ Western Jump ไม่รู้ทำไมอยู่ดีถึงอยากคิดที่จะมาซื้อ Western Jump แปลกดี เนาะ อันนี้อ่านมาประมาณแปดนาแปดนาทีแล้ว เดี๋ยวถ้าเราเออเราเล่นตานี้จบก่อนเนาะ โอเค เออ ก็ขอจบจริงๆนะทุกท่าน ลาของั้นก็ขอลากันไปก่อนทุกท่าน เจอกันคลิปหน้ากับ ไม่รู้อะ งั้นบ๊ายบายทุกท่าน บ๊ายบาย